สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา 2566 และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวกูณฑ์ ทองอร่าม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านสบายดีนะคะ
สบายดีครับ
เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ อยากจะทราบว่าในปีนี้มีผู้ที่เข้าร่วมรับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวนเท่าไหร่คะ
ประมาณ 600 คนนะครับ จากยอดที่เกือบ 2,000 คน นะครับ แต่ก็ด้วยเหตุผลตามที่ทราบนะครับว่า ถ้าไม่ใช่ราชวงศ์เนี่ยบัณฑิตเราจะน้อยลง นะครับ
ค่ะ แล้วมีกี่คณะคณะอะไรบ้างคะ
ก็มีจบการศึกษาทั้งหมดปีนี้จบ 10 คณะนะครับ ครบทุกคณะ
ค่ะ 10 คณะใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แล้วในเรื่องของความโดดเด่นมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมีความแตกต่างจากราชภัฏอื่นอย่างไรบ้างคะ
คือจากกลุ่มของการจัดกลุ่มของ กระทรวงนะครับ ที่กำหนดให้มหาวิทยาลัย ราชภัฏรำไพพรรณีอยู่ในกลุ่ม 3 ในกลุ่มที่มีบทบาทกับการพัฒนาพื้นที่นะครับ เราก็ทำหน้าที่ของเราในเรื่องของการ บริการหรือการพัฒนาพื้นที่อย่างเต็มที่นะครับ เราเป็นผู้นำทางด้านวิชาการนะครับ ในท้องถิ่น และเป็นผู้ที่ช่วย แก้ปัญหาใหญ่ๆให้กับท้องถิ่น เช่นปัญหา ช้างใหญ่ไหมช้างเนี่ยใหญ่
ใช่ค่ะ
มีความ เสียหายนะครับกับชีวิตที่ ประมาณค่าไม่ได้กับทรัพย์สิน ผลผลิตของชาวบ้านนะครับ <coughs> เราก็สามารถที่จะ ช่วยในการแก้ปัญหานี้เราทำโครงการร่วมกับ โครงการพัชรสุธารักษ์นะครับ ในการดูแลช้าง ไม่ให้ก่อให้เกิดปัญหากับ ชาวบ้านนะครับ นอกจากนั้นปัญหาเรื่องของการผลิตผลผลิตที่ มีมูลค่าการส่งออกสูงๆอย่างเช่นผลไม้เนี่ยนะครับ เราก็เป็นผู้นำทางด้านวิชาการที่จะช่วยเหลือพื้นที่ในการแก้ปัญหาต่างๆเพื่อที่จะให้ การส่งออกนะครับหรือการผลิตเนี่ยมีมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับ อันนี้คือบทบาทที่เราช่วย แก้ปัญหาที่สำคัญแต่ไม่ใช่มีแค่นี้นะไม่ใช่มีแค่นี้เรามีหลายเรื่องราวนะครับที่เราทำกันอยู่
ค่ะมีอีกหลากหลายอย่างใช่ไหมคะแต่ว่าที่โดดเด่นเลยก็คือเป็นนักวิชาการแก้ปัญหาสำหรับท้องถิ่น
ครับ เราเป็นผู้นำทางด้านวิชาการนะครับ
ค่ะอ๋อโอเคค่ะ
ให้กับท้องถิ่น นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของการแก้ปัญหาในด้านของการผลิตในด้านของการสร้างกำลังคน
อืม อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ย เด็กเราเนี่ยนะครับ ที่จบการศึกษาไปเนี่ยมากกว่า 80% ทำงานในพื้นที่ทั้งนั้น
อืม
ในเขตภูมิภาคตะวันออก ซึ่งมูลค่ามันประมาณค่าไม่ได้นะคุณค่าเนี่ย เด็กไม่ต้องทิ้งถิ่นนะครับเด็กสามารถที่จะอยู่ครอบครัว ดูแลครอบครัวครอบครัวก็เข้มแข็งอบอุ่น เมื่อครอบครัวเข้มแข็งสังคมก็เข้มแข็งประเทศชาติก็มั่นคงเข้มแข็งสืบไปซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงมากตัวนี้ นะครับ
จริงค่ะเป็นมูลค่าที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วถัดมาค่ะในเรื่องนโยบายพลิกโฉมมหาวิทยาลัยตอนนี้มหาวิทยาลัยท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ ไอ้ที่เราทำอยู่ก็อย่างที่นำเรียนนะครับเราก็มีการยกระดับ ในด้านของความเป็น professional ของ staff เราเนี่ยพูดง่ายๆตั้งแต่ครูบาอาจารย์ของเจ้าหน้าที่ นะครับครูบาอาจารย์นี่เมื่อกี้ท่านนายกพูดไปแล้วนะครับตำแหน่งวิชาการก็สูงขึ้นเยอะแยะหมดมากกว่า
อืม
50% เจ้าหน้าที่เราบุคลากรของเรานี่ก็ได้รับการพัฒนานะครับให้มีความก้าวหน้าพูดง่ายๆว่าระบบบริหารระบบจัดการเนี่ยเรามีประสิทธิภาพแล้วเพราะคนของเราดี
อืม
นะครับ ตอนนี้ก็เหลือเมื่อระบบบริหารจัดการดีเนี่ยก็เหลือเรื่องของกระบวนการผลิตแล้ว กระบวนการผลิตเราก็โอเค นะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือ มีแลบมีครูบาอาจารย์ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยผลลัพธ์มันก็ออกไปผลผลิตบัณฑิตเราก็ พูดง่ายๆเมื่อกี้นี้ท่านนายกท่านก็กล่าวนะครับประสบความสำเร็จในหลายเวทีนะ แม้กระทั่งดนตรีเนี่ย ซึ่งเป็น ดนตรีที่มีการแข่งขันระดับประเทศของอุดมศึกษาเนี่ยเมื่อก่อนผมเคยชื่นชมวงเฟื่องฟ้าของ นครปฐมนะไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่เปล่า ยังอยู่ไหม
อ๋อ น่าจะยังอยู่ค่ะ
นะ คือดนตรีเนี่ยมันจะแข่งกันเป็นภูมิภาค นะครับ ภาคกลางภาคตะวันออกก็คัดมาหนึ่งใต้ก็คัดมาหนึ่งเหนือคัดมาหนึ่ง
อืม
มารวมกันที่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับตอนนี้ก็แสดงศักยภาพมาเต็มที่เด็กแล้วก็ winner นะที่1 2 ปีซ้อน
อืม
ได้ถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพพร้อมเงินรางวัล100,000
แสดงความยินดีด้วยค่ะ อืม
หรือ 200,000 เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับ หรือเด็กเราที่เข้าไปสู่เวทีการประกวดต่างๆอย่างเช่นนักศึกษารางวัลพระราชทานเนี่ยเด็กรำไพพรรณีได้ติดต่อกันน่าจะเป็นปี4 ปีซ้อนแล้ว
อืม
อันนั้นก็เป็นเรื่องของ ผลผลิตของเราเนี่ยคุณภาพของการผลิตของเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคุณภาพที่สูงนะครับมีความพอใจพูดง่ายๆว่า ผลผลิตของเรา มีมูลค่าสูง นะครับ
ต้องแสดงความยินดีกับท่านอธิการด้วยนะคะมีบุคลากรที่ดี
ยินดีครับ
ถัดมาอยากจะให้ท่านอธิการกล่าวแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ค่ะ
ก็ขอ แสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะครับและขอชื่นชมในความ ตั้งใจความมานะพยายามของท่านจนสามารถสำเร็จการศึกษาได้ด้วยดีและวันนี้ก็เป็นวันแห่งเกียรติยศของทุกท่าน นะครับ ผมในนามของผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษาน้องๆทั้งหลายเนี่ย ก็ขอส่งใจมาอำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะครับ จงได้มีแต่ ชีวิตที่สุขสดใส มีชีวิตที่ราบรื่น มีความสุขนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมตามความปรารถนาทุกประการ และขอให้เดินทางกลับภูมิลำเนา โดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวกูณฑ์ ทองอร่ามขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ